สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาดูบุกถึงไร่คุณป้า ชื่อป้าอะไรนะป้ามณีที่ใช้ซุปเปอร์กรีนอีเขียวแคปซูลนาโนของเรากับพริกป๊อปหรือว่าพริกกะเหรี่ยงใช่ไหมคะ
มณี มณีสายดี ใช่
ค่ะ อันนี้ฉีดซุปเปอร์กรีนอีเขียวแคปซูลนาโนของเราไปแล้วกี่ครั้งคะ
ฉีดไปสองครั้ง
ฉีดไปสองครั้งอ่าบอกหน่อยซิว่าเป็นยังไงบ้างประทับใจยังไงบ้างคะ
ประทับใจที่แม่ค้าเขาไม่ยอมทิ้งให้เบอร์หนึ่งตลอด
อ่าเบอร์หนึ่งให้เบอร์หนึ่งตลอดบอกว่าซุปเปอร์กรีนอีเขียวหรือว่าคุณเขียวปลดหนี้ของเราได้เป็นเบอร์หนึ่งเลยใช่ไหมคะ
อืม เบอร์หนึ่งตลอดเลยแม่ค้าจองเลยอ่ะ
เบอร์หนึ่งตลอด แม่ค้าจองเลยนะคะว่า
เนี่ยเม็ดแบบนี้ตลอดเลยเนี่ย
อืม
เม็ดจะยาวเลย
เม็ดจะใหญ่เม็ดจะสวย
อืม
แล้วให้ราคาดีกว่าไร่อื่นที่ไม่ใช้ไหมคะ
ดีกว่าที่แม่ค้าที่ไร่อื่นเขาจะแต่พอว่าได้สองรอบไปแล้วเขาก็จะตีตกเกตเลย
อ๋อ ถ้าไร่อื่นที่ไม่ใช้ซุปเปอร์กรีนอีเขียวของเรานะคะ เก็บอย่างดีแค่สองรอบ แม่ค้าก็จะตีตกเกรดเป็นอีกราคาหนึ่งแต่ของป้าเนี่ยของป้ามณี
เป็นอีกราคา ราคาดีตลอด
คือ ราคาเป็นอันดับหนึ่งมาตลอดเลยใช่ไหมคะ แล้วคิดว่าเก็บไปตรงนี้พื้นที่เท่าไหร่คะ ทั้งหมดตรงเนี้ย
ตรงเนี้ยห้าไร่
ห้าไร่ เราเก็บรวมเป็นตังไปกี่รอบแล้วคะเนี่ย
ไม่ได้จดนั่นแต่ว่าหลายหมื่นแล้วแหละ
เหรอ <laughs> ประมาณดูประมาณเอาเก็บกี่รอบแล้วคะ
ประมาณก็
เป็นสิบสิบรอบแล้ว
รอบละหมื่นกว่า
รอบละหมื่นกว่าประมาณสิบรอบแล้วใช่ไหมคะ
ก็เป็นแสนแล้วดิ อืมเป็นแสนแล้ว
เป็นเงินเป็นแสนไปแล้ว
ออกมามันก็หมื่นเลย
แต่ใช้ซุปเปอร์กรีนอีเขียวของเราไปกี่ครั้งคะ
อย่าง
จะใช้ไปสองรอบ
ต้องครับ
สองรอบรอบละกี่แคปซูล
นึง สองรอบ
ตอนนี้ต้อง
มัน รอบ
รอบละสองแคปซูล
เที่ยว พริกไทยน้อยน้อย
อ่า ก็คือว่าใช้รอบละสองแคปซูล
สองเลย อืม
ห้าไร่ใช้สองแคปซูล
สิบ ห้าไร่ใช้สองแคปซูล
ครับผม
ครั้งหนึ่งนะ
เก็บไปสิบครั้ง ครั้งละสองแคปซูล ถ้าซื้อโปรนี่ก็เฉลี่ยอยู่ที่ยี่สิบแถมห้าในราคา สองพัน บาท แต่ใช้แค่สองแคปซูล รวมง่ายๆว่าตีไปถ้าแคปซูลละหนึ่งร้อยห้าสิบก็อยู่แค่สามร้อยบาท
ใช้ไปร้อยหกสิบบาท
ถูกไหมคะสามร้อยแต่เราเก็บทีนึงนี่ได้เป็นหมื่น
ใช่ได้เป็นมือ
แล้วเอากำไรไปไหนหมด <laughs> ไม่รวยคราวนี้แล้วจะรวยตอนไหน <laughs> ปลดหนี้ได้หรือยังปลดหนี้ไปบ้างยัง
นี่นี่หมดไปแล้ว
อ่า
พอได้เก็บทั้งแล้ว
อ่า ตอนเนี้ยที่เหลือนี่ปลดหนี้ไปแล้วนะคะสิบครั้ง
อ่า ทีนี้ก็เป็นเรือก็ได้เก็บ
ตอนนี้ที่เหลือเนี่ยยังจะเก็บได้อีกหลายเที่ยวคือกำไรแล้ว
เก็บกับทางลายไอ้สามร้อยฟะโลเลย
โอ้สามร้อยกว่าโลหนึ่งครั้ง
อืมนะ
นั่นคือกำไรที่ป้าจะต้องเก็บแล้วใช่ไหมคะ
ใต้โลแปดสิบ
เพราะเมื่อกี้ไร่ที่เราถ่ายนั่นก็ข้าวโพดที่ของคุณป้าใช้ ป้าลองบอกต่อซิว่าประทับใจแล้วก็จะแนะนำพวกพี่น้องชาวเกษตรได้ยังไงบ้าง
แนะนำว่าต้อง เพราะเพราะที่ยังเขาไปเนี่ยแฟนนะเขาจะบอกว่าดีตลอดแล้วก็ พอคนมาเก็บมาถามว่าพริกทำไมมึงดีล่ะก็กูฉีดอีเขียวนาโนเว้ย
โอเคถูกใจมาก
เขาบอกให้ไปซื้อที่หนูนะ
เอ
บอกให้ไปซื้อที่นาภู
อ ใช่และตอนแรกเลยอะที่เราไม่ใช้เนี่ยเชื่อไหมว่าฉีดแล้วจะเป็นแบบนี้
ทีแรกก็ไม่เชื่อหรอกเท่าแก่บุญนั่นแหละเขาเป็นคนบอกว่าเออใช้ได้
คือไม่เชื่อเลยว่าใช้แล้วจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม
พอใช้ไปได้ต้องวันเริ่มเห็นผลเลยอ่ะ
อ่าของเรา
เห็นผลได้สองวัน
ข้าวโพดจะเขียวใหญ่ทันตาเลย
ของดีจริง ใช่แล้วพริกนี่เราก็ยังเก็บได้ตลอด อันนี้ก็คือว่าของพี่ลำพูแนะนำมาใช่ไหมคะเป็นเท่าแก่เนาะ
ใช่ใช่ เป็นเท่าแก่เท่าแก่ข้าวโพด
อืมอันนี้แสดงว่าเท่าแก่แนะชี้ความรวยมาให้เรา <laughs> เงินจะได้เหลือในกระเป๋าเนาะ
ใช่
ค่ะแล้วก็อ่าอันนี้นะคะเบอร์ตัวแทนจำหน่ายที่บ่อพลอยของคุณลำพูค่ะอาบอกเบอร์โทรได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะศูนย์เก้าแปดค่ะสามหกหนึ่งสี่ห้าสามหกค่ะ
ค่ะพี่น้องที่ปลูกพริกสนใจหรือว่าอาจจะใช้ของเรานะคะติดต่อมาที่ของพี่ลำพูได้ในละแวกเมืองการบ่อพลอยหนองลีหนองปือหลุมลังได้หมดเลยนะคะเพราะตอนนี้ของเราชาวเกษตรเนี่ยจะลืมตาอ้าปากได้แล้วแล้วก็ปลดหนี้ได้ด้วยที่เหลือนี่เป็นเงินเก็บล้วนๆเลยป้าแล้วจะเลิกใช้ของเราไหม
ใช่
ไม่เลิกสิ
อ๋อไม่เลิกนะ
จะเลิกได้ไงก็ทำมาแล้วรวยอ่ะ
<laughs> อย่าเลิกนะเพราะว่า ใช่ความรวยมา
เออ
ใช้แล้วรวยใครจะเลิก
ป้าบอกว่าไม่ทิ้งใช้แล้วรวยใช้แล้วเลิกแล้วก็อย่าลืมนะคะศูนย์ตัวแทนของเราตัวอยู่ที่ศูนย์กังเซียนเมืองการนะคะศูนย์ แปด ศูนย์ แปด แปด สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้าแล้วก็ศูนย์ แปด สอง สอง สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ สาม หนึ่งนะคะแนะนำความรวยให้กับเกษตรกรทุกๆท่านค่ะแล้ววันนี้เดี๋ยวต้องขอขอบคุณคุณป้ามณีด้วยแล้วก็พี่ลำพูด้วยที่แนะนำสิ่งดีๆให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรอำเภอหนองเตียนอ๋ออำเภอบ่อพลอยบ้านหนองเตียนนะคะให้รวยกันทั่วหน้าป้าอย่าลืมแนะนำแล้วบอกต่อด้วยนะคะความ
นะ หมู่บ้านน้องเตีย
บอก
รวย <laughs> โอเควันนี้ต้อง
นี่เห็นว่าน้องสาวจะเอาไปฉีดไอ้นั้นข้าวด้วย
อ่
อ่าโอเค
งวด
า
เดี๋ยวเรา
หน้า
ค่ะ
จะใช้กับข้าวด้วยแล้วเราจะตามไปดู
ค่ะ
<laughs> วันนี้นะคะต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะขอบคุณ
สวัสดีค่ะ